ถ้าพูดถึงสงครามเกมคอนโซลพกพา ชื่อของ Nintendo อาจจะดูเป็นผู้ชนะมาตลอด แต่หลายคนอาจลืมไปว่า Sony ก็เคยท้าชิงบัลลังก์นี้ด้วยเครื่องเล่นเกมที่ทรงพลังอย่าง PSP และ PS Vita แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไปสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอุปกรณ์เกมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ PC อุปกรณ์ PlayStation Xbox Nintendo ก็มีนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมมีทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ TikTok เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งจอยก็มี keycap สวยๆก็มีนะครับอย่าง Mario กับ Pac-Man เกม PS4 PS5 มือ 2 แล้วก็มีขายนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาย้อนรอยความล้มเหลวที่น่าเจ็บปวดของ Sony ในอดีต และวิเคราะห์ข่าวลือล่าสุดว่า Sony กำลังซุ่มพัฒนาเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นใหม่ที่ทรงพลัง ซึ่งอาจจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายที่อาจจะแก้ตัวแทนความล้มเหลวในอดีตคำถามต่อมาคือ เครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่นี้ จะสามารถแก้ตัวแทน PSP และ PS Vita ได้สำเร็จหรือไม่ Sony ไม่เคยขาดความกล้าในการลองตลาดใหม่ๆ และการบุกตลาดเกมพกพาก็เป็นหนึ่งในนั้น PlayStation Portable หรือ PSP เปิดตัวในปี 2004 ด้วยสโลแกน เครื่องเล่นเกมที่มาพร้อมกับความบันเทิงแบบครบวงจร มันเป็นเครื่องที่ทรงพลัง กราฟิกสวยงามระดับ PS2 และยังสามารถเล่นหนังฟังเพลงได้ แต่ก็ล้มเหลวเพราะปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างรุนแรง และการแข่งขันกับ Nintendo DS ที่เน้นแนวคิด gameplay แบบใหม่ที่เข้าถึงง่ายกว่า การมาถึงของ PS Vita เปิดตัวในปี 2011 ด้วยความหวังที่จะแก้ตัว มันมาพร้อมกับสเปคที่ล้ำหน้ายิ่งกว่าเดิม มีหน้าจอ OLED ทัชแพดด้านหลัง และกล้องถ่ายรูป แต่ก็พ่ายแพ้ไปอีกครั้ง เพราะราคาที่แพงเกินไป และที่สำคัญที่สุด ขาดการสนับสนุนจากนักพัฒนาทำให้ไม่มีเกม Exclusive ที่น่าสนใจมากพอ ทำให้กลายเป็นเครื่องที่แม้จะดี แต่ก็ไม่มีคนอยากเล่น Sony ยอมรับความพ่ายแพ้และถอนตัวออกจากตลาดไปพักใหญ่ ทำให้หลายคนคิดว่าพวกเขาจะไม่มีวันกลับมาทำเครื่องเล่นเกมพกพาอีกแล้ว จนกระทั่งข่าวลือล่าสุดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่กันอีกแล้วครับ อย่างที่เราลงคลิปล่าสุดไป ข่าวลือล่าสุดที่หลุดออกจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างช่อง More Law is Dead บ่งชี้ว่า Sony กำลังพัฒนาเครื่องเล่นเกมพกพาแบบ Standalone ที่จะเปิดตัวพร้อมๆกับ PlayStation 6 และที่น่าตกใจที่สุดคือ สเปคของมันจะแรงกว่า PC Handheld บางรุ่นซะอีก ข่าวลือนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากครับว่า Sony กำลังจะสร้างเครื่องเล่นเกมพกพาที่สามารถรันเกมของตัวเองได้ด้วยโดยตรง ไม่ใช่แค่การสตรีม และจะมาพร้อมกับสเปคที่ทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สเปคก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเลย มีการพูดถึงการใช้ชิปประมวลผล AMD Zen 6 และ RDNA 5 ที่ล้ำหน้า ซึ่งจะทำให้เครื่องนี้สามารถรันเกม Triple A ได้โดยตรง ไม่ต้องพึ่งพาการสตรีม และมีการคาดการณ์ว่ามันจะมาพร้อมกับคลังเกมที่สามารถรันเกม PS4 และ PS5 ได้ในโหมดพกพา และแน่นอนว่าเกมจาก PS6 ก็จะถูก port ลงมาลงในเครื่องนี้ในอนาคต ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงนั่นหมายความว่า Sony กำลังจะแก้ไขข้อผิดพลาดสำคัญที่เคยทำให้ PSP และ PS Vita ล้มเหลวทั้งหมด ปัญหาคลังเกม โดยความสามารถในการเล่นเกม PS4 และ PS5 ได้ทำให้ปัญหาการขาดเกม Exclusive จะไม่เกิดขึ้นอีก ความคุ้มค่า เครื่องพกพานี้สามารถรันเกมได้โดยตรง ไม่ใช่แค่การสตรีมเหมือน PS Portal ทำให้มันมีมูลค่าในตัวมันเองมากขึ้น และทำให้เกมเมอร์ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น การแข่งขัน ครั้งนี้โซนี่เข้ามาในตลาดที่มีคู่แข่งอย่าง ROG Ally และ Steam Deck อยู่แล้ว ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังเติบโตและเป็นที่ต้องการของเกมเมอร์อย่างเห็นได้ชัด ต่างจากเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว หากการกลับมาครั้งนี้โซนี่มีโอกาสที่จะชนะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะพวกเขาได้แก้ไขข้อผิดพลาดสำคัญที่เคยทำให้ PSP และ PS Vita ล้มเหลว ข้อได้เปรียบที่เหนือกว่า เครื่องพกพารุ่นใหม่นี้จะมีจุดแข็งที่ PSP และ PS Vita ไม่มีนั่นคือ ระบบนิเวศของ PlayStation ที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบคลังเกม ฐานผู้เล่น หรือบริการเสริมต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องนี้ได้ง่ายขึ้น การเรียนรู้จากคู่แข่ง Sony ไม่ได้ทำเครื่องมาแข่งกับ Nintendo ในตลาด casual อีกแล้ว แต่กำลังมุ่งไปที่ตลาดเกมของ PC Handheld ที่กำลังเติบโต ซึ่งเป็นตลาดที่ต้องการประสิทธิภาพและความสามารถในการเล่นเกมคุณภาพสูงได้ทุกที่ทุกเวลา และนั่นคือสิ่งที่ Sony ถนัดที่สุด ความท้าทายที่รออยู่ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความท้าทายที่สำคัญนั่นคือราคา ถ้า Sony ตั้งราคาที่สูงเกินไปเหมือนในอดีต มันก็อาจจะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง เรื่องราวของเครื่องเกมพกพาจากโซนี่คือตำนานที่เต็มไปด้วยความพยายามและบทเรียนที่เจ็บปวด และการกลับมาในครั้งนี้ อาจเป็นบทสรุปที่สวยงามของเรื่องราวทั้งหมด ถ้าโซนี่สามารถสร้างเครื่องเล่นเกมพกพาที่ทรงพลัง สามารถเล่นเกม PS4 และ PS5 ได้อย่างลื่นไหล และมีราคาที่สมเหตุสมผล นั่นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้พวกเขาได้กลับมาเป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัวในตลาดเกมพกพาได้อย่างสมศักดิ์ศรี เราไม่มีทางรู้เลยว่าข่าวที่หลุดออกมานั้นจะเป็นข่าวจริงหรือเป็นข่าวลือหรือเป็นแค่ข่าวปลอม ยังไงก็ตาม ก็รอติดตามกันต่อไป ว่าโซนี่จะทำออกมาจริงๆหรือไม่ และถ้าทำออกมาจริงๆ คุณคิดว่าการเดิมพันครั้งสุดท้ายของโซนี่จะทำสำเร็จหรือไม่ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้ เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ